สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เอาไม้ใบด่างเป็นไม้มงคลสวยๆมาฝากทุกท่านค่ะ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือต้นโพเจ็ดสี หรือว่าต้นโพทะเลนั่นเองค่ะ เป็นโพทะเลด่างค่ะคุณผู้ชมเอามาฝากทุกท่านในวันนี้ค่ะ สีสันของใบนั้นสวยงามทีเดียวเลยค่ะ ต้นโพเจ็ดสีหรือต้นโพทะเลด่าง เชื่อกันว่าหากปลูกไว้ในบ้านแล้ว ก็จะช่วยเสริมสิริมงคลได้อย่างดีเลยค่ะ เป็นต้นไม้แห่งความโชคดีค่ะ ช่วยเสริมดวง เสริมโชคลาภ และก็ความมั่งคั่งให้แก่บ้านให้แก่ผู้ปลูกค่ะ ด้วยลักษณะของใบที่มีสีสันสวยงาม มีใบที่มีหลากหลายสีเลยค่ะ ในหนึ่งต้นค่ะคุณผู้ชม ลักษณะใบนั้นจะมีลักษณะที่โค้งมน ปลายใบนั้นจะแหลมค่ะ โคนเว้าคล้ายกับรูปหัวใจ น่าปลูกทีเดียวเลยค่ะ ส่วนก้านใบนั้นจะมีลักษณะสีม่วงอมน้ำตาลค่ะ ลำต้นก็จะมีลักษณะสีม่วงอมน้ำตาลค่ะคุณผู้ชม ทำให้ดูโดดเด่นสวยงามเลยค่ะ แต่ละใบนั้นก็จะมีลวดลายที่แตกต่างกันออกไปนะคะ มีทั้งด่างขาว ด่างเขียว แล้วก็ด่างสีแดงอมม่วงค่ะ สีแดงอมเทา แต่ละใบนั้นเราก็จะได้ลุ้นกันค่ะว่าเขาจะด่างออกมาแบบไหนนะคะ น่าปลูกทีเดียวเลยค่ะ สำหรับโพเจ็ดสี ไม้มงคลชนิดนี้ค่ะ การปลูกเลี้ยงดูแลก็ไม่ได้ยากค่ะคุณผู้ชม เขาจะเป็นต้นไม้ที่ค่อนข้างที่จะปลูกเลี้ยงดูแลง่ายนะคะ ชอบแดดอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถ้าอยู่ในร่มทีเดียว สีสันของใบก็จะไม่ค่อยโดดเด่นชัดเจนนะคะ ก็ต้องให้เขาโดนแดดบ้างค่ะ แต่ไม่ให้โดนแดดที่จัดมากเกินไปค่ะ เพราะสีของใบนั้นก็จะอาจจะซีดได้นะคะ แล้วก็มีใบที่แก่เร็วเกินไปค่ะ วัสดุปลูกก็ไม่ได้ยากค่ะ หาง่ายมากค่ะคุณผู้ชม เป็นดินปลูกธรรมดานี่แหละค่ะ ก็ปลูกได้ จะเป็นดินร่วนตามบ้านของเราก็ปลูกได้ค่ะ หรือว่าจะปลูกลงในกระถาง ใช้ดินร่วนผสมเปลือกมะพร้าว หรือว่าอินทรีย์วัตถุอย่างพวกใบไม้หมักแกลบหมักแกลบเผา แล้วก็ผสมปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักสักเล็กน้อย ต้นก็จะเติบโตได้อย่างดีทีเดียวเลยค่ะ ชอบน้ำปานกลางค่ะคุณผู้ชม สามารถรดน้ำได้วันเว้นวันค่ะ หรือรดวันละครั้งก็ได้เช่นกันค่ะ จะไม่ชอบดินที่มีน้ำขังแฉะนะคะ เพราะอาจจะทำให้รากของเขานั้นเน่าแล้วก็ต้นนั้นเสียหายได้ค่ะ โพเจ็ดสีหรือว่าต้นโพทะเลด่างนั้น จะนิยมนำมาปลูกประดับบ้านค่ะ เสริมสิริมงคลไว้ในบ้านค่ะคุณผู้ชม ปลูกไว้ในส่วนของหน้าบ้าน ก็จะช่วยเสริมมงคลให้อย่างดีทีเดียวเลยค่ะ ศัตรูพืชที่จะมาทำลายต้นโพเจ็ดสีก็ไม่ค่อยมีนะคะ จะสามารถเลี้ยงไว้แบบธรรมชาติได้เลยค่ะ หรือว่าถ้าหากเราต้องการที่จะเร่งการเจริญเติบโตก็สามารถใส่พวกปุ๋ยเคมีได้นะคะ จะเป็นปุ๋ยสูตรเสมอก็ยิ่งดีเลยค่ะ เพราะจะทำให้ทั้ง ลำต้นรากใบนั้นมีสีสันออกมาแล้วก็มีความแข็งแรงที่สม่ำเสมอกันค่ะคุณผู้ชม นี่เลยค่ะ การปลูกเลี้ยงส่วนมากแม่นางก็จะใช้พวกน้ำหมักค่ะ เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็จะมีน้ำหมักต่างๆ เป็นฮอร์โมนไข่ที่เรามีนะคะ ลดสลับกันไปค่ะ น้ำสาวข้าวก็เอามารดราดได้นะคะ นมที่กินไม่หมดนะคะ กลัวจะเสียเราก็เอามาผสมน้ำรดราดยิ่งดีเลยค่ะ เพิ่มปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักสักเล็กน้อยก็จะทำให้ต้นของเขานั้นอวบอิ่มดีทีเดียวเลยค่ะคุณผู้ชม สามารถขยายพันธุ์ด้วยการตอนกิ่งหรือว่าการปักชำได้นะคะ เป็นต้นไม้ที่ขยายพันธุ์ได้ง่ายค่ะ ถ้าหากว่าเราต้องการให้เขาแตกพุ่มสวยก็ตัดแต่งกิ่งนะคะ ส่วนใบไหนที่แก่เราก็เด็ดเขาออกค่ะ ก็จะมีตาหรือว่ายอดใหม่กิ่งใหม่แตกออกมาให้เราได้เชยชมพุ่มสวยๆของเขาค่ะ นี่เลยค่ะ เป็นต้นไม้มงคลสวยๆ เอามาฝากทุกท่านในวันนี้ค่ะสำหรับไม้ใบด่างอย่างโพเจ็ดสีหรือว่าโพทะเลค่ะ ให้สีสันของใบแต่ละใบนั้นโดดเด่นแตกต่างกันทีเดียวเลยค่ะคุณผู้ชม ห้ามพลาดทีเดียวเลยนะคะสำหรับท่านไหนที่กำลังมองหาไม้มงคลสวยๆค่ะ ส่วนคลิปหน้านั้นแม่นางจะเอาอะไรมาฝากทุกท่านก็อย่าลืมติดตามไปด้วยกันค่ะ อย่าลืมกดติดตามหรือ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับน้ำริน Channel ด้วยค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ คลิปนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุข มีสุขภาพที่แข็งแรงร่ำรวยกันทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ